ค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับพวกเราไทยทาดาพา
ไอดาดาพาชิ
ชิ ม
ม
ไอด้าค่ะ
วีวีเองครับ
วันนี้เราจะพาไปชิมกะเพราเนื้อที่อร่อยที่สุดในปราจีนบุรีเลยนะคะ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันเป็นซอยลับของดีปราจีน เป็นซอยลับจริงๆที่สมัยก่อนอ่ะ
อืม
คือสมัยเรียนที่อยู่ปราจีนเนี่ยคือต้องร้านนี้เด็กๆ คือรู้เลยว่ากะเพราเนื้อต้องร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นใช่
จัดว่าเด็ดเนาะเจ้านี้
ต้องไปดูนะคะว่าร้านไหนซอยไหนที่ไหน รอติดตามชมกันเลยค่ะ bye bye ไปดูกันเลย
ไปดูกัน
แล้วก็มาถึงนะคะ อาหารตามสั่งร้านป้าวันนะคะ เรามาถึงกันแล้ว
ก็มาด้วยเจ้ารถคันนี้นะครับเป็นไททันเมกะแคปนะครับ
ค่ะเราจะพาเข้าไปชมในร้านกันนะคะว่า ขั้นตอนการทำยังไงแล้วอร่อยจริงไหมแล้วก็ดูลูกค้าภายในนะคะว่าทำไมถึงอร่อยแล้วก็ทำไมถึงเยอะขนาดนี้
ไปไปชมกันเลยครับ
พาเข้าไปชมเลยค่ะ
เอาละครับก็มาถึงร้านตะวันนะครับกะเพราเนื้อที่อร่อยสุดในจีนนะครับเราก็มาด้วยรถเจ้าไททันเมกะแคปคันนี้นะครับเป็นรถ demo คันสุดท้ายแล้วก็มีสองคันที่เข้ามาจองกับเราแล้วแต่ถ้ายังไง รายละเอียดยังไงก็ติดตามแล้วก็ดูที่แฟนเพจได้นะครับไปกันครับ
กะเพราเนื้อมาแล้วนะคะ ไม่ใช่ค่ะ วันนี้กะเพราเนื้อหมดนะคะ ก็เลยได้เป็นข้าวยำไก่แซ่บแทนกับกะเพราหมูกรอบไข่ดาวนะคะ ดูสิคะตอนนี้โหย หอมข้าวคั่วมากเลยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะกะเพรานี่คือกุ้งตัวใหญ่มากเลยอ่ะน่ากินมากเลยนะคะ แล้วก็ยำข้าวยำไก่แซ่บนี่คือ หอมมากข้าวคั่วมากเดี๋ยวลองมาชิมกันนะคะ ชาติดีหอมด้วย ละมุนอ่ะหอม ก็หอมมะนาวด้วยค่ะ รสยำก็หวานหวานแล้วก็ออกเปรี้ยวเน้นไปทางเปรี้ยวไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะคะก็ทานได้อร่อยด้วย ยังไงก็ ถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวปักหมุด ชื่อร้านให้ว่าอยู่ตรงไหนและอยู่ซอยไหนก็ติดตามกัน ได้เลยค่ะว่า เราจะพากันไปที่ร้านไหนอีกรอชมคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ